อ่าในคาบนี้นะคะเราจะมาสอบอ่านนะคะ สอบอ่าน part phonics กันนะคะ การออกเสียง F
ค่ะ
F แล้วก็ F
เด
ออกเสียงลักษณะคล้ายกันนะคะ photo phone
เบอร์โต
F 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 กับ F F กับ F เสียงจะยาวขึ้น F
ค่ะ
F อ่ะ
แต่ตอนนี้เรา
คำแรก
ค่ะค่ะ
ออกเสียงตามนะ ปิดเสียงนะคะ
ค่ะ
และออกเสียงตาม
ค่ะ
fat อ่ะเดี๋ยวสักครู่ขอ share screen ใหม่
ใครที่ใครที่ปิดกล้องอยู่เปิดกล้องอยู่ค่ะ
Fat.
เปิดกล้องนะคะ
Fish. Family.
Mary.
Flower.
ค่ะ
Photo.
Flower. Photo.
Phone.
Photo.
Alphabet.
Alphabet.
Elephant.
โอเค
อีกรอบ
Fat.
อีกคนแล้วยี่สิบคนเข้ามาเรียน
ค่ะ
Fish.
Fish.
Family. Flower. Photo. Phone. Alphabet.
Alphabet.
Elephant.
Elephant มีใครยังอ่านไม่ได้ไหมคะ เพราะว่า teacher ได้ฝากไปคาบที่แล้วว่าให้ไปฝึกอ่านมา มีใครยังอ่านไม่ได้ไหมคะ
หนูอยู่กับยายค่ะหนูไม่ได้ฝึกอ่าน
เป็นภาษาอังกฤษมาก
ค่ะ
อ่า
ครับ
ค่ะ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ
Fat.
ขออีกรอบค่ะ
Fish.
Fresh.
Family.
ทีแรกนี้นะคะ
Flower.
ว่าจะขึ้นโครงยืน
Yes.
แต่
Photo.
โครงนั่งยังไม่มีใคร
Phone.
ส่ง
Forward.
นะคะส่งมาแค่คนเดียว
Alphabet.
แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่รู้ว่า
Elephant.
เข้าใจหรือไม่เข้าใจ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
ที่ได้ส่งคลิปวิดีโอนะคะรวมถึงคลิปเต้นด้วยนะคะวันนี้เราจะมีกระบอกนะคะ
Fat. Fish. Family.
จะพาเราแล้วก็จะเก็บคะแนนในภาคนี้
Flower.
เอาโครงนั่งก่อนที่ในสอนในสัปดาห์ที่แล้ว
Photo. Phone. Alphabet. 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 Elephant.
เข้า
Elephant.
อ่ะ
ใส่
เชื่อขอสอบเลยนะคะ เพราะว่า teacher ได้ฝากให้ไปฝึกอ่านมาแล้ว
เดี๋ยวรอเพื่อน แจ้งให้ดูคะแนนด้วย
จิรัชยา
ครู
จิรัชยามาไหมคะ
แล้วก็มีคนนึงที่ส่งมา
จิรัชยาสรวัตรศิรวัตร
ที่เต้นประกอบ
ศิรวัตร
ที่ มันวันที่
ศิรวัตรเริ่มค่ะศิรวัตรพร้อมไหมคะศิรวัตร
แล้วก็นั่งมาหรือยังคะ นั่งมาแล้ว
เปิดไมค์ครับศิรวัตร
ยังไม่เห็น ยานากร
ศิรวัตรครับ
ยานากรมาไหมคะ
พระรายเนา พร้อมไหมครับ
ที่ติวัฒน์
ถ้าไม่พร้อมจะได้ไปคนอื่น
ที่ติวัฒน์ ลงบ้านสัง มา
นี่บ่เกี่ยวเขาบ่ได้
มา เดี๋ยวนะคะอันไหนที่ยังไม่ได้เช็คคุณดาค่ะ
คุณครูครับผมขออ่านก่อนได้ไหมครับ แบบผมเหลือไม่เยอะครับ
คุณไม่ได้อ่าน
อ่าอ่าได้ครับ
เกซี
เลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่สิบสามครับ
เกซีมา
อ่าเริ่มครับ
แฟ
บุญนุช
ส
อ่ะต่อไป
ธีระเดช
Family Flower
กิติภพ
อ่ะอันนี้คือ
กลกิจ
ดูพูดแข็งนะ
ลีลา
photo
Photo
อืมต่อไป
นาทิสรา
Phone
อ่าต่อไป alphabet
ธัญรัตน์
Alphabet
อ่าต่อไป อ่าโอเคโอเคครับโอ
Elephant
เก่งมาก
เคครับ
วันนี้ครับวันนี้
ผม
เก่งมากครับ
ผมอยากอ่านครับ
อาชิตะ
อ่าชื่ออะไรครับ
ธนพลครับ
ธนพลโอเคเริ่มค่ะ
อ่านเลยลูก วัด
Fish Family
จิตรานนท์
เวอร์
Flower Photo
นัชยาภา
Phone
Alphabet
Alphabet
Eleven
Eleven
ในโชคมา
elephant elephant
Elephant
อ่าโอเคครับเก่งมากครับ
ศิลวัฒน์ครับ
อาศิลวัตรศิลวัตร
มาเปิดกล้องค่ะเดี๋ยวจะพา
Fish family
เอาตรงนั่งเอาคะแนนก่อนมันไปคนยืนไม่ได้ คือว่าผมนั่งได้ไหม
Horse
ผมยืนก็จะมัน
flower
อีกอย่าง
Flower
ในระหว่างผมนั่งเนี่ยเด็กๆทำได้ไหม
Apple
photo
เปิดกล้องค่ะ เราพร้อมกัน
Photo.
หาพื้นที่ให้ตัวเอง
October.
อันนี้เรื่องจริงนะคะยังไม่มีคะแนน
Eleven.
อ่าเดี๋ยวให้ดูคะแนนก่อน
อ่าโอเคครับ โอเคครับ เก่งมากครับ
ไม่ใช่ว่าครูไม่เก็บ
ต่อไป ป
นี่
ริน
ครับ
อ่าปรินเริ่ม
Fan Feet
ตอนนี้นะคะที่เรา
Family Flower Book
อืม
มันจะมีห้าภาษาบาง
Picture
อะไรนะคะ
อัน ที่เป็นระบบส่งไปที่เป็นไม้
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มที่ตรงนี้
Phone
ห้าคะแนน
Book
Photo.
ที่ทำ
Photo
เราก็
Phone
บางคน
Alphabet
การ
อ่า
Elephant
เกาะเค
อ่า โอเคครับ เก่งมากครับ ต่อไปชนาพัฒน์มาไหมคะ
ดูนะว่า อันนี้
อ๋อ นี่เด็ก
ชนาพัฒน์มาไหมคะ
ทำทุกอย่างนะที่ส่งบีกับบอกครูมาแล้วแต่กำลัง
ทันชนก
ได้กับกระบะไม่ได้ส่ง
ทันชนกมาไหมคะ
ถ้ามีตัวที่ไม่ส่ง
มาค่ะ
อ่าเริ่มทันชนกค่ะ
ไม่ส่งแล้วก็
Flat
เดี๋ยวนะวันนี้ครูจะได้มีคะแนน
Family
แจ้งผู้ปกครองอันนี้เรื่องจริง
Flower.
ถ้าจะขึ้นครูยืนอย่างนี้ขึ้นไม่ได้แน่นอน
Photo Phone Elephant
Alphabet.
ทุกครั้งที่ครูสอนหรือใครส่งมาครูลงคะแนนให้เลย
อันนี้อ่านว่า
เพราะว่า
Elephant.
ถ้าจะเป็นลงย้อนหลังหลัง
อ่า โอเคค่ะ
มันไม่ได้คือครูสอน
คุณครูครับแต่ฉันว่าสิทธิเลิศครับ
เก่งมากค่ะ
ครูให้คะแนนมา
ต่อไปพุทธิพัฒน์มาไหมคะ
บางครั้งก็ให้คะแนนมาเลยว่า มันจะไม่เหมือนเราวิชาเรา
อากฤษดากร
ที่จะต้องลงแล้วก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยที่ครูให้ไปที่ครูหรืออ่านคลิปเนี่ยแล้วเราเนี่ยได้เปลี่ยน
กฤษดากร
Cat
ว่าเรายังสอนเราไปอ่านคลิปวันสอนนั้นก็ได้
Red Family Flower Photo
อืม
Phone
ถ้าคุณถามป หกทับสองเนี่ยเข้าใจไหมบีบระบกลุ่มนะ
Alpha
เข้าใจไหมคะ
Alphabet
Alphabet
Elephant.
ใครลองมาจะให้คะแนนเรา
อ่าโอเคค่ะเก่งมากค่ะ
ถ้าเราพร้อมกัน
อ่าเดี๋ยว
แต่ถ้า ฟังก็คือไม่มีคะแนน